อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู แกงไก่มะเขือพวงค่ะ รสชาติเข้มข้น จัดจ้าน กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยค่ะ ไปเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ นำไก่ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนำมาล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างเสร็จแล้วสะเด็ดน้ำเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ นำมะเขือพวงมาล้างทำความสะอาดค่ะ จากนั้นนำมะเขือพวงเอาออกก้านค่ะ จากนั้นนำใบมะกรูดเอาออกแกนกลางออกค่ะ เราไปเริ่มทำแกงกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำกะทิใส่ลงในกระทะค่ะ จากนั้นตามด้วยพริกแกง คนให้พริกแกงละลายดีค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอน้ำแกงได้ที่แล้วใส่ไก่ลงไปค่ะ จากนั้นคนให้พริกแกงละลายไปกับไก่ค่ะ ผัดไก่กับกะทิไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้สุก จากนั้นตามด้วยหางกะทิค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ขั้นตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ใส่มะเขือพวงลงไป จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูแกงไก่มะเขือพวงค่ะ ลองทำตามกันดูนะ